สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว MB ที่เป็นตัวใหญ่กับ MB ที่เป็นตัวเล็กเนี่ยมันคืออะไร มีความหมายว่าอะไร และที่สำคัญคือมันต่างกันยังไง เวลาเราเห็นในโฆษณามันไม่เหมือนกัน บางทีคนใช้งานก็ใช้แล้วมันก็ผิดด้วย มันก็ไม่เหมือนกันพี่ มันมีความแตกต่างกัน ต่างกันยังไง อ่า ตอนนี้เขาไปดูว่ามันคืออะไรก่อนนะ อ่า อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมกะบิตนะ อันนี้เขาเรียกว่าเมกะไบต์โอเคไหมเมกะบิตกับเมกะไบต์มันต่างกันยังไงเหรอ เออ นะ ตัวของ เมกะไบต์อ่าเมกะไบต์เนี่ยเป็นหน่วยวัด ขนาดของไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ประเภทแบบ เอ่อขนาดของไฟล์วิดีโอ ขนาดของไฟล์ภาพ ขนาดของไฟล์ พี ดี เอฟ ขนาดของไฟล์ไฟล์อะไรก็ตามที่มันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะอ๋อพี่มันบันทึกด้วยด้วยอิเล็กทรอนิกส์อะพี่ผมไม่รู้จะนิยามมันว่าอะไรเออนั่นแหละนะเฮ้ยไฟล์ขนาดที่เราที่เราคุ้นเคยก็คือไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเมกะไบต์โอเคไหมอ่าส่วนอันเนี้ยเขาเรียกอะเต็มเต็มเนี่ยจริงๆเต็มเต็มเนี่ยมันเป็น M B ตัวเล็กแล้วก็ P ตัวหนึ่งแล้วก็ S อีกตัวหนึ่งมันเรียกเต็มเต็มของตัวมันเองคือ megabit per second หมายถึงอะไร เอ่อขนาดเมกะบิตต่อวินาทีเข้าใจไหมเออมันมันมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นหน่วยวัดความเร็วในการดาวน์โหลดหรือหรือดาวน์โหลดอัปโหลดไฟล์อัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ในโลกอินเทอร์เน็ตอันนี้เป็นความเร็ว ถาม ทำไมมันไม่เหมือนกัน <laughs> ทำไมมันไม่ใช้ให้มันเหมือนกัน เอ่อทำไมมันไม่ใช้ให้เหมือนกันมันคงมันคงไม่อยากให้พี่งงมั้งมันจะได้แบบไอเนี้ยเป็นขนาดไอเนี้ยเป็นความเร็วมันจะได้ชัดเจนไปนะเออแล้วทำไมมันไม่เท่ากันสองขนาดนี้มันไม่เท่ากันนะผม ผมเคยคิดว่ามันเท่ากันมันไม่เท่ากันเออ มันไม่เท่ากันเออทำไมมันไม่เท่ากันอืม มันจะได้ดูเยอะมั้งในตัวเมกะบิต per second เนี่ยเวลาเราโฆษณาโอ้โห ร้อยร้อยเมกะบิตอะไรเงี้ยนะเออดูดูเหมือนเยอะนะแต่เมื่อเทียบเมกะไบต์แล้วอืมมันไม่เท่ากันนะพี่มันไม่เท่ากันขนาดมันต่างกันยังไงอ่ะขนาดมันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไงก็ต่อไปก็คือคำตอบนี่แหละมามันต่างกันตรงที่ แปดเมกะบิตเนี่ยมันเท่ากับเออแปดเดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ใช่เมกะบิต แปดบิตเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งไบต์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าหนึ่งไบต์เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าบิตแปดเท่า เออนั่นแหละแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายนอกนั้นก็จะเป็นแบบ ขนาดขนาดวัดที่เราคุ้นเคยกันเช่น ตัวกิกะไบต์อ่านี่กิกะไบต์หนึ่งกิกะไบต์เนี่ย มันก็เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์โอเคไหมอ่าอันนี้เป็นขนาดที่ที่เรามักจะคุ้นเคยและใช้งานไอ้ประเภทแบบ เอ่อพันยี่สิบสี่ไบต์เท่ากับหนึ่งกิโลไบต์เอ่อหนึ่งพันยี่สิบสี่กิโลไบต์เท่ากับหนึ่ง เมกะไบต์แล้วก็ดีพันยี่สิบสี่เมกะไบต์เท่ากับหนึ่งกิกะไบต์อ่าหนึ่งพันยี่สิบสี่กิกะไบต์เท่ากับหนึ่งเทราไบต์เทราไบต์ก็น่าจะคุ้นเคยเพราะเราเวลาเราไปซื้อฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่มันเอาไปเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมันจะเป็นเดี๋ยวนี้มันก็แต่ก่อนมันห้าร้อยกิกะไบต์โอ้โหเยอะเลยเดี๋ยวนี้ไม่ละหนึ่งเทราไบต์สองเทราไบต์โอ้โหไปใหญ่แล้ว มันใหญ่ขึ้นทุกวันอ่านะต่อไปก็หนึ่งพันยี่สิบสี่เทราไบต์เป็นหนึ่งเพตาไบต์ซึ่งเพตาไบต์ยังไม่เห็น อืมผมยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นผลิตภัณฑ์อะไรที่มันออกมาเป็นเพตาไบต์มันคงไม่ต้องใช้เยอะขนาดนั้นมั้งแต่ไม่แน่นะในโลกอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ได้ใครจะไปรู้ทุกวันนี้มันก็ถูกลงเรื่อยๆ จากเพตาไบต์ก็ไปเอ็กซไบต์เอ็กซไบต์ก็เซตาไบต์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดเนี่ยนะพี่นะเออแล้วก็ยอตไบต์โอ้มไปไกลละพอเหอะเอาประมาณแค่นี้อันนี้ทั้งหมด คือค่าของหน่วยวัดโอเคไหมอันนี้ มันต่างกันประมาณนี้แหละน่าจะได้คำตอบว่าเอ่อ เมกะไบต์เมกะบิตมันต่างกันยังไงและมีความหมายว่ายังไงก็ประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ